อมนกกระเวกโกมหาจุทโธ ขอให้เสียงผู้ข้าดังดีดังนกกระเวกกา ตัวมันอยู่ไพรสณฑ์ ตัวบินบนตัวบินแอ่น นกตัวแม่นแล่นบินตาม ขอให้หน้าขาวงามสาวซอน ขอให้ตีนมือขาวอ่อนเกลี้ยง ขอให้ปากกล่าวเพี้ยนเสียงหวาน ให้หญิงสาวงามถามหนุ่มน้อยมักค่อยๆ อ้อยใจ ฮ้องเสียงใสเสียงก้อง ฮ้องสาดฮ้องใส่ช้าง ช้างก็ฮน ฮ้องใส่คน คนก็ไห้ ฮ้องใส่ไม้ ไม้ก็ตาย ฮ้องใส่นายก็ลืมแท่นแก้ว ด้วยเดชนกเกนแก้วตรี ฮ้องใส่ผีก็จักเข้ามาอยู่ในสมภาร ฮ้องใส่นางบาคานก็จักแล่นเข้ามาสู่ ฮ้องใส่ชู้ก็จักแล่นเข้ามาหา ฮ้องใส่กาก็ลืมเหงื่อ ฮ้องมื้อเช้ามึงรวย ฮ้องมื้อสวยมึงร่ำ ฮ้องมื้อค่ำมึงแล่นมาหากูเด้อ อมสะหมติด ติดให้มึงติดปานตัง ให้มึงจังปานบ่วง แม่มึงท้วงแม่มึงติด อมสะหมติด ผู้ข้าเสกนวดอันนี้ขึ้น สีนวดอันนี้ขึ้น ถือนวดกาตอมเฮ่วขึ้น ขอให้มั่งให้มีเงินทองกองแก้วไหลมาเทมา ลาภและยศให้ปรากฏทั้งแปดทิศ มิตรปรากฏทั้งแปดด้าน จงเสด็จมามื้อนี้ กาตอมเฮ่วจงมาบังเกิด ณ ชาลิติ โอ้ เสียงนกฮ้องบุญๆ มาแล้วบาดนี้ บึมบัมบัมมาแล้ว เอหิพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ชัยยะกากา จงบังเกิดเงินทองกองแก้วก็ข้าเทอญ